บรรยากาศดีครับ อันนี้ก็เลิกเรียนมาแล้วก็ น้องตองก็จะ ตากเสื้อผ้า หรือเสื้อผ้าตากเสื้อผ้านะครับสิ เจ้าสองตัวสามตัวนี่ก็มา บรรยากาศเริ่มหนาวแล้วครับสิ เริ่มหนาวแล้วนะ เย็นจ้อยๆแล้ว
หนูจะกินแค่ครัวกลาง อืม ไม่อยากกินที่บ้านพ่อไม่ให้กินข้าว พ่อกินแต่พวก ไม่มีข้าว
แล้วนอกเหนือจะไม่กินแล้ว เอาไปเลย
พ่อเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็รื้อเสื้อผ้า รื้อเสื้อผ้านะ รื้อลงมาเลย รื้อตะกร้า
ทิ้งยังไง
แล้วเอา เอาปวดเธอแล้วกัน เอาเสื้อตะกร้านะแล้วจะเอาเสื้อทางกุ่งไอ้ปวดกุ่งว่ามันเกะกะ ปวดกุ่งว่าแล้วก็กุ่งห้อยไว้ครับ ตะกร้าแล้วเป็นเรื่องของขาว เอามาตัดแล้วเอาไปไว้ เอาไปพาดไว้แต่กระลุกนะ
อืมเด้อ
ตบมันเสื้อคือโตะแล้วก็ลุกแล้วน้องตองก็เก็บไว้เลยเด้ออันชุด ชุดน้องตองก็เก็บไว้เลย น้องตองเลยอ้อมาเอามันหมดเลย ชุดน้องตองอ้อมาเอาเด้ ชุดล่ำเลยนะ เอาอันจีบไว้แต่ตู้เลย ชุดล่ำชุดล่ำต่อนี่เอามาเอาเลย นะครับแล้วก็ตากเสื้อผ้าไปเลยครับสิ ตากเสื้อผ้า นี่ก็จะเป็นราวตากเสื้อผ้า ตอง เอามาไหม เอามาเอาอันชุดตัวนี้นี่ ของชุดของตองตัวนี้นะเอามาเอาเลย ชุดของตองแล้วนี่ชุดล่ำชุดอันนี้ยังไม่ได้เอาเข้าไปเมดนี่ ชุดเหลืองๆนี่นะ เดี๋ยวเก็บจีบไปเลยเด้อ นี่ ไปเลย เอาหนังสือเอามาอ่านเลยเด้อ เสื้อผ้าอยู่นะครับสิ เออนี่ก็มันสูงนะครับน้องตองไม่ถึง ตองไม่ถึง ตองไม่ถึง พยายามตากเอง นะครับเนี่ยก็ เรามา จากโน่นจากนี่ก็ซักเสื้อผ้ากันเร็วนะครับสิ เพราะว่า เราใช้เครื่องซักผ้า นะครับ ถ้าเราใช้มือซักเป็นชั่วโมงนะครับสิ ถ้าเราใช้เครื่องซักผ้า ก็จะ ไม่นานเท่าไหร่ ครับ ตากเสร็จแล้วนะครับ เอฟ ซี ตากเสร็จเรียบร้อย แค่นี้ก็ดีนะ เก็บไปเผา เก็บไปเผากันครับ เอฟ ซี อ่านะครับแล้วก็บรรยากาศยาม แรงแรง อ้าวมีผ้าแยงมาปูแล้วบ่นะ จะขนข้าวแล้วบ่นี่ ฮะ อ๋อเดี๋ยวเราก็จะเก็บข้าวแล้วครับ เอฟ ซี นะครับ แล้วเกี่ยวแล้วก็เรามัดวันนี้นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็ตอนแรงๆเราก็จะ เก็บข้าวก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็กลับมาจากโรงเรียน ก็ให้น้องตอง ซักเสื้อผ้าตากเสื้อผ้านะครับ เอฟ ซี นี่ก็ค่ำแล้วนะครับค่ำแล้ว บรรยากาศหนาวแล้ว นะครับดูดูท้องฟ้านะครับ ดูท้องฟ้าก่อนนะครับ เอฟ ซี ทึบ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 เลย ดูครับ เมื่ออ่า ตะวันตกดินแล้วมันก็หนาวแล้วครับ เอฟ ซี ลมพัดเย็นจ้อยๆแล้วครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกคนนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้ ลุงหว่างน้องตองเด้อนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับอยู่ดีมีความสุขอายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สม ความมุ่งมา่ปรารถนากันทุกคนนะครับขอให้เป็นเศรษฐีพันล้านนะครับ เอฟ ซี นะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดี มีความสุขตลอดไปนะครับโอ้ยแมวมันขึ้น นู่นนะครับ เอฟ ซี แมวมันขึ้นต้นไม้ไหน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  ไหนล่ะแมว เห็นไหมครับ เอฟ ซี โอ้โนโนแมวแมวแมว เห็นไหม ลมพัดมันก็จะลงแล้วครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ เอฟ ซี เห็นไหม เห็นอะไรหรือเปล่าแมวลงแล้ว <laughs> เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับลงแล้ว อ้าวไปคาอยู่ต้นไม้นั่น เอฟ ซี โน่นนะครับมันไปคาอยู่ตรงนั้น เห็นไหมครับ เอฟ ซี คางาไม้แล้วครับ เอฟ ซี อ้าวแมวคางาไม้แล้ว มันออกไม่ได้แล้วครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับ เอฟ ซี อ้าวอ้าวอ้าวออกไม่ได้แล้วครับ เอฟ ซี อ้าวอ้าว เห็นไหมครับ เอฟ ซี แมวคา เอ้า <laughs> เห็นไหมครับ แมว แมวคาแล้วครับ เอฟ ซี โอ้ลงได้แล้วครับ <laughs> ลงได้แล้วครับ เอฟ ซี ลงได้แล้ว อ๋อลงได้แล้วครับ เอฟ ซี เอาแล้ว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 ลงได้แล้วครับ เอฟ ซี เอาแล้วครับ <laughs> เออ ลงได้แล้วครับดูท้องฟ้าสวยสวยนะครับ เอฟ ซี สวยงามมากครับ เอฟ ซี เห็นไหมเห็นไหม ดูท้องฟ้าสวยๆเลยครับ เอฟ ซี เราก็จะไปขนข้าวกัน นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็จะไปขนข้าวต่อเลยนะครับ เอฟ ซี เออนะครับนี่ก็เราก็จะไปขนข้าวเราถ่ายท้องฟ้าก่อนนะครับ เอฟ ซี โอ้ฟ้ามืดจังเลยครับ เอฟ ซี เหมือนฝนจะตกนะครับ นั่นก็เราก็จะไปขนข้าวกันต่อนะครับ เอฟ ซี อืม